หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผมจากช่อง YouTube Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ TikTok ครับผมจากช่อง แฮปปี้ การเกษตร Channel ครับพี่น้องครับนี่เนาะเอาครับสำหรับวันนี้ครับผมนี่เนาะเป็นอีกภารกิจหนึ่งนะครับที่เฮาสิ ทำการหว่านข้าวนะครับผมนี่อยู่ในแปลงนานะครับ ที่เป็นหน้าไฮหน้าโคกครับพี่น้องป้องปายครับผมนี่เนาะโดยสายพันธุ์ข้าวนะครับที่เฮาสิหว่านเนาะสำหรับทีมงานตอนนี้ก็พร้อมแล้วในการสิหว่านนะครับผมซึ่งไฮหน้านะครับอยู่ไฮหน้าของเฮามี อยู่สามไฮหน้านะครับเฮาสิทำการหว่านนะครับ ไฮละ สายพันธุ์นะครับผมซึ่งเฮามีข้าวสายพันธุ์ดีนะครับ ทั้งหมดนะครับอยู่สามสายพันธุ์ด้วยกันครับพี่น้องครับนี่เนาะสามสายพันธุ์นำกันนะครับโดยสายพันธุ์แรกนะครับข้าวมะลิจากกัมพูชาครับผมนี่ ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับข้าวหอมมะลิโลกนะครับในปีล่าสุดนะครับนั่นก็คือข้าวผกาลำดวนครับพี่น้องครับเป็นข้าวมะลิจากกัมพูชานะครับผม นี่แหละครับลักษณะของเมล็ดข้าวนะครับผกาลำดวนจากประเทศกัมพูชา ที่ชนะเลิศการประกวดข้าวเจ้าในระดับโลกนะครับปีล่าสุดเนี่ยครับได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับนั่นก็คือ ข้าวผกาลำดวนครับพี่น้องครับนี่เนาะเอาครับสำหรับสายพันธุ์ที่สองนะครับอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ นั่นก็คือ ข้าวเหนียวก่ำครับพี่น้องครับนี่ข้าวเหนียวก่ำนะครับผม หรือบางพื้นที่เพิ่นเอิ้นว่า ข้าวก่ำน้อยครับพี่น้องครับนี่เนาะซึ่งลักษณะของเมล็ดเบิงครับพี่น้องครับนี่ อุ้ยเป็นแต่สอนให้นะครับเป็นข้าวเหนียว ที่มีลักษณะนะครับเป็นเมล็ดปุ่มๆนะครับ เอ่อเมล็ดออกสีดำๆเนาะครับเนาะ ส่วนสายพันธุ์ข้าวสายพันธุ์ที่สามครับพี่น้องครับนี่เป็นข้าวพันธุ์พื้นเมืองนะครับจากทางอีสานใต้นะครับเนาะ เดี๋ยวสิหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับสิได้โทรศัพท์ประสานเพิ่นอีกเทื่อนึงนะครับว่าข้าวนี่เป็นข้าวสายพันธุ์หยังเนาะเป็นข้าวเหนียวข้าวเจ้านะครับเนาะ จังสิได้สอบถามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าสรุปแล้ววันนี้ เราได้ข้าวพันธุ์ดีมานะครับทั้งหมดสามสายพันธุ์ด้วยกันนะครับเพื่อสิมาทำการหว่านนะครับอยู่ในพื้นที่หม่องนี้เนาะ อันนี้ครับผมอยู่หน้าไฮห้างนกหอนะครับเอาจังไดกับฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับ สำหรับท่านใดนะครับอยากจะได้ข้าวสายพันธุ์ใดก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าสิเป็นข้าวเหนียวข้าวเจ้า ข้าว หน้าปีหน้าปังข้าวพันธุ์พื้นเมืองต่างๆนะครับสามารถสีมาประสานได้นะครับที่สามหมายเลขโทรศัพท์ครับผม ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ครับศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สอง ห้า สองนะครับแล้วก็ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ เก้า ห้า เก้า เก้า เก้านะครับผมเอาครับสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานแฮปปี้การเกษตร Channel นะครับขออำลาผ้าจากพี่น้องปองปายไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม นี่ครับพี่น้องครับนี่ไถหุดไว้ย่างดีเลยทีเดียวครับผม